พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษเรื่องความเห็นผิดเรื่องวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดบรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลจเจ้าอาวาสวัดนาป่าพงถ้าอาตามาพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดยมคิดว่าใช่ไหมวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดชาวพูทชอบพูดกันใช่ไหม ว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดแต่จริงๆแล้วถ้าใครพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดพระศาสดาจะเรียกผู้นั้นว่าโมคบุรุษนะ,ะจะถูกตําหนิเป็นบุรุษผู้ว่างเปล่าจากความดีภิกษุชื่อสาติเกวัตบุตรเคยพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดผู้เจ้าตําหนิมานะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทําไมจึงไม่ใช่ <c oughs> จากพระสูตรนี้ สาติจริงหรือตามที่ได้ยินว่าเธอมีทิฏฐิอันลามกเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ว่าเราย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วว่าวิญญาณน,นี้นี่แหละย่อมแล่นไปย่อมท่องเที่ยวไปหาใช่สิ่งอื่นไม่เขาคิดว่าวิญญาณเนี่ยแล่นท่องเที่ยวไปในภพต่างๆนะพระเจ้าว่าอย่างไงสาติบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญข้าพระองค์ย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วเช่นนั้น คือเขาคิดว่าสาติเขาบอกเขาเนี่ยรู้ทั่วถึงธรรมตามที่ผู้เจ้าเนี่ยพูดแล้วนะแสดงแล้วว่าวิญญาณน,นี้นี่แหละย่อมแล่นไปย่อมท่องเที่ยวไปหาใช่สิ่งอื่นไม่ดังนี้เหมือนชาวพุทธณวันนี้ใช่ไหมอ่า <c oughs> ผู้เจ้าเลยถามสาติบอกสาติวิญญาณนั้นเป็นอย่างไรสาติก็ตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนั่นคือสภาพที่เป็นผู้พูดผู้รู้สึก ซึ่งเสวยวิบากแ่งกรรมดีกรรมชั่วทั้งหลายในภพนั้นๆั้นผู้เจ้าบอกโมคบุรุษเธอรู้ทั่วถึงธรรมที่เราแสดงแล้วนี้เมื่อแสดงแก่ใครเล่าไหนตถาคตเคยแสดงแก่ใครไหนบอกมาสิสาติตอบไม่ได้นะโมคบุรุษเรากล่าววิญ,ญญาณว่าเป็นปฏิจจสมุปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากนะปฏิจจสมุปนธรรมก็คือส,สิ่งที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นนะ ถ้าเว้นจากปัจจัยปัจจัยแปลว่าเหตุถ้าเว้นจากเหตุแล้วความเกิดแห่งวิญญาณมิได้มีดังนี้มิใช่หรือโมคบุรุษเมื่อเป็นอย่างนั้นเธอชื่อว่าย่อมกล่าวตูเราด้วยถ้อยคําที่ตนเองถือเอาผิดด้วยเป็นการกล่าวตูพระศาสดาด้วยถ้อยคําที่ผิดเห็นนะผิดจากพระยาพูดนิดเดียวก็ไม่ได้นะเพราะจะเป็นเนื้อไม้ใหม่ที่ทําเป็นริมตีเสริมเข้าไปในรอยแตกทันทีเลย เหมือนเล่นเกมกระซิบโยมลองกระซิบจากมุมห้องนี้ไปมุมห้องโน้นถ้าคนนี้พูด10บคาอีกคนเติมไป11คําอีกคนเติมไป15คําคำคําคนข้างหลังได้ยินอะไรก็ไม่รู้เพี้ยนไม่ได้ต้องก๊อปปี้ตรงๆเป๊ะเป๊ะเป๊ออกไป <c oughs> เธอย่อมขุดตนเองด้วยย่อมประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นนั้นมากด้วยโมฆะบุรุษข้อนั้นแหละจะเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนานดังนี้ และยังจะไล่ภิกษุสาติออกจากความเป็นพระด้วยภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสําคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรภิกษุสาติเกวตตบุตรยังพอจะนับว่าเป็นพระเป็นสง์ในธรรมวินัยนี้ได้บ้างไหมโอ้โหว่าสาติแรงเลยท่านนี้มันเป็นอย่างนี้จะอธิบายให้พวกเราฟังสมมุติว่านะโยมมี <c oughs> โยมเคย รู้อยู่กับลมหายใจนะเวลาเรานั่งสมาธิจิตเรารู้อยู่กับลมหายใจและเรารู้ได้ตลอดไหมไม่ตลอดใช่ไหมจิตมันหลุดไปคิดใช่ไหมเวลามันหลุดไปคิดปั๊บเนี่ยชาวพุทธเกี่ยวทั้งหมดก็จะคิดว่าวิญญาณฉันหรือจิตฉันเนี่ยวิ่งจุดชุดชุดไปที่นี่เวลายมดึงจิตกลับมาโยงดว่วิญญาณน่ยวิ่งกลับมาที่นี่แต่ความเป็นจริงเนี่ยพเจ้าบอกว่าขณะที่จิตมีการมากันไป นะจิตโยมอยู่กับลมหลุดไปคิดโยมดึงกลับมาที่ลมนี่เรียกว่าการมาการไปพระตถา,าคตบอกว่าขณะที่มีการมาการไปจะมีตายและมีเกิดเห็นไหมกระบวนการนี้เราดูไม่ทันไงนั้นวิญญาณที่เคยเกาะลมหายใจเมื่อเคลื่อนไปคิดเนี่ยวิญญาณดวงนี้จะดับวิญญาณดวงใหม่จะเกิดนะนี่คือสัจจกความจริงผู้เจ้าตรัสอย่างนี้ว่าอาคติคติยาอาสติจุตูปปาโตนะโหติ อาคติคติหมายถึงการมาการไปนะถ้ามีการมาการไปจุติคือตายนะอุปาตานี่จะมีอย่างนี้มีจุติมีอุปาตตายและเกิดนะอย่างในพระสูตรนี้นะนี่นะเมื่อนัตติการน้อมไปไม่มีการมาการไปจะไม่มีถ้าการมาการไปไม่มีนะการเคลื่อนและการเกิดขึ้นย่อมไม่มีจุตูปปาตะก็คือจุติบวกอุปาตะ เพราะนั้นที่บอกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดนั่นคือเราเข้าใจถูกแต่เราใช้คำพูดผิดซึ่งจะทำให้ไม่สามารถเข้าถึงธรรมะชั้นลึกได้ไม่สามารถเข้าถึงวีมุติได้เพราะนั้นความเข้าใจถูกก็คือเราเข้าใจถูกว่ามันต้องมีอะไรเวียนว่ายตายเกิดเพระพผู้เจ้ายังเคยพยากรณ์ในอดีตชาติพระองค์ว่าพระองค์เคยเกิดเป็นสัตว์เป็นโน,น่นเป็นนี่อะไรต่ออะไรมามันก็คือพระพุทธเจ้าอยู่ต่อมาตลอด ใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ได้เรียกว่าวิญญาณตัวที่เวียนไหยตายเกิดในสังสารวัฏพระศาสดา,า,าเรียกว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกตัวนี้แหละที่แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏไม่ใช่วิญญาณวิญญาณเกิดดับเกิดดับตามภาษาของมันไปดูพระสูตรนี้ <c oughs> ภิกษุทั้งหลายสัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัตก็ทํานองเดียวกันเห็นไหมไอ้ตัวนี้เป็นตัวแล่นไปท่องเที่ยวไปไม่ใช่วิญญาณสาติจําผิดนะผู้เจ้าจึงเรียกสาติว่าโมฆบุรุษชาวพุทธเราก็จําผิดเหมือนกันเพราะว่าพระจําผิดก็เลยถ่ายทอดให้ญาติโยมผิดญาติโยมก็จําผิดต่อๆกันไปนะท่านี้ไอ้ตัวนี้คืออะไรผู้เจ้าเรียกสั้นๆว่าสัตว์ หรือผู้มีอวิชชาหรือผู้หลงนะคำว่าสัตว์หมายถึงอะไรพู้เจ้าจะมีนิยามทั้งหมดเลยนะเมื่อกี้ชื่อยาวหน่อยใช่ไหมสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกนี่ชื่อเต็มของเขาถ้าเขาชื่อสั้นๆเขาจะเรียกว่าสัตว์เฉยสัตว์คืออะไรนิยามคําว่าสัตว์ไปดู <c oughs> ข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญที่เรียกกันว่าสัตว์สัตว์ดังนี้นั้นอันว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอพระเจ้าข้า ราธะความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใดมีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายในวิญญาณเพราะการติดแล้วข้องแล้วในสิ่งนั้นนั้นเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้ใครก็ตามมันมีสภาวะหนึ่งที่เขาไปติดข้องในขันธ์ทั้งห้าตัวสภาวะนั้นน่ะเรียกว่าสัตว์คือผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดผู้นั้นมายึดติดวิญญาณ มายึดติดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณยึดติดกันท่าะฉะนั้นผู้ท่องเที่ยวไม่ใช่วิญญาณวิญญาณไม่รู้เรื่องอะไรวิญญาณไม่ใช่ชีวิตวิญญาณเกิดดับเกิดดับเกิดดับของมันไปเรื่อยๆเป็นธาตุรู้เฉยๆรู้นิ่งๆนะตรวจสอบได้อย่างไรขณะที่รู้ลมหายใจนิ่งๆขณะนั้นมีวิญญาณกับมีลมหายใจเกาะกันอยู่สองธาตุนะแค่นั้นเองง่ายๆนะ จึงสังเกตว่าผู้เจ้าเนี่ยจะไม่เคยสอนคําบริกรรมนะคำบริกรรมเนี่ยผู้เจ้าไม่เคยสอนไว้เลยทั้งชีวิตถ้าโยมไปตรวจด,ดูในบาลีสามลัฐนะในนี้จะมีแปลผิดพลาดคาดเคลื่อนนิดหนึ่งเช่นว่าถ้าโยมขีคาว่าบริกรรมเข้าไปเนี่ยจะเจอแต่พอพลิกไปในบาลีแล้วบาลีไม่ได้ใช้คําว่าบริกรรมนะภาษาไทยไปแปลเกินเองอย่างนี้จะมีหลายอันที่ภาษาไทยไปแปลเกินเองนะ นั้นอันนี้ให้เข้าใจในเรื่องของสัตว์ผู้เมวิชาเป็นเครื่องกัน้นตันหาเป็นเครื่องผูกและสัตว์คืออะไรนะเพราะฉะน,นั้นสิ่งนี้คือผู้ท่องเที่ยวไปไม่ใช่วิญญาณวิญญาณไม่รู้เรื่องอะไรนั่นนั่นคือขณะที่จิตโยมอยู่กับลมหายใจแล้วหลุดไปคิดนะวิญญาณดวงนี้ดับปับ๊บสัตว์ผู้มีวิชาจะเข้าไปยึดวิญญาณดวงใหม่ที่จะเกิดในลมใหม่ต่อไปทันทีเพราะเขามีความหลงมีอวิชาความไม่รู้และสัตว์ตัวนี้แหละผู้นี้แหละ ที่ปฏิบัติมักแปดจนสมบูรณ์แล้วอวิชาจะจางคลายไปหมดไปวิชาจะเกิดขึ้นผู้นี้จะถูกเรียกใหม่ว่าวิมุตติยาณทัศนะผู้รู้ในวิมุตติเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยมีวิมุตติในตัวอยู่แล้วมีนิพพานในตัวมีวิมุตติในตัวเพียงแต่เราเข้าใจผิดขณะที่เราเข้าใจผิดเราจะถูกเรียกว่าสัตว์ผู้มีอวิชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผู และเมื่อฝึกฝนตนเองตามศีลสมาธิปัญญาหรือมรรคมีองค์แปดแล้วเราจะถูกเรียกหมายว่าวิมุตติญาณทัศนะผู้รู้ในวิมุตติซึ่งจะตั้งอาศัยในวิมุตตินะไม่ตั้งอาศัยในขันห้าต่อไปแล้วเพราะรู้แล้วว่าขันห้าไม่ใช่ตัวเราของเรานี่บทสรุปภาพรวมเป็นอย่างนี้นะให้เข้าใจขอได้รับความขอบคุณจาก w w w a ธรรมะสวัสดีแสนสุขขีที่ได้ให้ธรรมะ